<laughs> หน้าตาดูตื่นเต้นไหมคุณผู้ชม จะพาไปดูเรื่องอึ้งๆของอินเดียกันค่ะ เปิดคลังสารคดีวันนี้ค่ะ ไม่ได้มาแบบธรรมดา เพราะมาแบบพิเศษ 35 บาท ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ 50 55 พัก เดี๋ยวก่อน จะพาไปดูเรื่องอึ้งๆของอินเดียกันคุณผู้ชม อันแรกนะคะ ประเทศอินเดียมี 6 ฤดูค่ะ ซึ่งประเทศอื่นในโลกเนี่ยมีเพียง 3 หรือ 4 ฤดูกาลค่ะ ซึ่งนั่นก็คือร้อนฝนหนาวใช่ไหมคะ หรืออาจจะมีฤดูใบไม้ร่วงหรือว่าใบไม้ผลินะคะ แต่ที่อินเดียเนี่ยมี 6 ฤดู ซึ่งได้แก่ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาว ใบไม้ผลิ ฤดูมรสุม และฤดูก่อนฤดูหนาวอีกต่างหากอะไม่น่าเชื่อเลย ต่อไปค่ะ ประเทศอินเดียเป็นประเทศที่ทานมังสวิรัติมากที่สุดในโลกค่ะ หรือคิดเป็น 60% ของประชากรทั้งหมด เนื่องจากว่าชาวอินเดียส่วนใหญ่นะคะนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเอง และข้อถัดไปค่ะ อินเดียมีเทพเจ้าถึง 330 ล้านองค์นะคะ ในอินเดีย 80 ของประชาชนทั้งหมดเป็นชาวฮินดูค่ะ ศาสนาฮินดูก็มีจำนวนเทพเจ้า 330 ล้านองค์ แน่นอนค่ะ ด้วยจำนวนเทพเจ้าที่เยอะขนาดนี้ ก็อาจทำให้จำไม่ได้ ก็คือจำเทพเจ้าบางพระองค์ไม่ได้นั่นเองค่ะคุณผู้ชม ต่อไปสีแห่งการไว้ทุกข์ไม่ใช่สีดำเหมือนบ้านเราหรือที่อื่นๆนะคะ การไว้ทุกข์ของคนอินเดียจะแตกต่างจากประเทศอื่นทั่วโลกค่ะ ที่นี่ไว้ทุกข์ด้วยชุดสีขาว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ หรือเมื่อผู้หญิงชาวอินเดียนะคะ เวลาที่สูญเสียสามีเนี่ยเขาจะสวมใส่สารีนะคะ สีขาวไปหลายปีเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม ต่อไปนี่คือแหวนแต่งงานที่เท้าค่ะ ในรัฐทมิฬนาฑูค่ะ ว่าที่เจ้าบ่าวจะสวมแหวนแต่งงาน2วงไว้ที่นิ้วชี้ที่เท้าของว่าที่เจ้าสาวค่ะ โดยแหวนทั้ง2วงนี้ค่ะทำขึ้นจากเนื้อเงิน ซึ่งเป็นไปตามประเพณีนะคะ ในการสร้างแรงบันดาลใจในการตั้งครรภ์และทำให้มีสุขภาพดีนั่นเอง สุดท้ายค่ะ ผู้ชายจับมือกันในที่สาธารณะในอินเดียเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องปกติถึงแม้ว่าตอนนี้โลกจะเปิดกว้างแล้วใช่ไหมคะ แต่ที่อินเดียเขามีเหตุผลค่ะ เพราะว่าการจับมือกันของผู้ชายตามท้องถนนเนี่ยบางประเทศเขาอาจจะบอกถึงรสนิยมของเพศที่ 3 ถูกไหมแต่ในอินเดียค่ะเป็นเพียงการแสดงความรักระหว่างเพื่อนแท้2คนเท่านั้นเอง เพื่อนกันฉันรักเธอน่ารักใช่ไหมล่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องสารคดีมีชีวิต